นายเอนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเผยหลังการประชุมร่วมกับเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติว่าจากการสอบทานตรวจสอบดินน้ำอากาศในจุดที่ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดหายและบริเวณที่พบซีเซียมไม่มีค่ากัมมันตภาพรังสีที่มากกว่าค่าปกติระดับที่เป็นอันตรายและยังไม่มีอะไรที่น่าวิตกมากนักแต่ต้องระวังมีการตั้งจุดตรวจทั่วประเทศ สิบแปด จุดตรวจในน้ำในทะเลอีก ห้า จุดทั้งหมดรายงานว่ายังไม่พบซีเซียมระดับที่เกินค่ามาตรฐานปกตินอกจากนี้ยังประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่าพบกัมมันตภาพรังสีแพร่กระจายหรือไม่และรายงานต่อองค์การระดับโลกย้ำไม่ละเลยเรื่องนี้ตนจะเชิญคณบดีคณะแพทยศาสตร์ของโรงเรียนแพทย์ทั้งหมดกว่า ยี่สิบ แห่งมาประชุมเพื่อสั่งการในเรื่องของการเตรียมการส่วนการควบคุมพื้นที่ที่พบซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดได้มีการก่ออิฐมีการใช้วิทยาการระดับสูงเข้าไปดำเนินการแล้วส่วนการกำจัดกากที่เหลือได้มอบให้สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์เข้าไปดำเนินการพร้อมตั้งกองบัญชาการส่วนหน้าในจุดที่มีเหตุมีทั้งนักนิวเคลียร์นักฟิสิกส์ลงไปช่วยด้วย